สวัสดีค่ะ เขาเรียกว่าอะไร เที่ยง วันพฤหัสบดีที่ 15 มิถุนายน พ.ศ. 2566 เส้นทางบุญของฉันนะคะ
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ วันนี้ตอนเช้าก็ได้ใส่บาตรเหมือนเดิมนะคะ ก็คือวัดบ้านค่าย2คือนำด้วยท่านประกรณ์พระลูกวัด แล้วก็หลวงตาฝน พระตีลงสีข้าว แล้วก็ท่านพระครู เช้านี้ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยเราก็ไป รับ จานช้อน ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปั๊บเจ๊แป๊กใช่ไหม ที่ตลาดไผ่ล้อมนะคะ น้องแอน เป็นคนจัดเตรียมไว้ให้แล้วก็ไปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ คุณลุงแดงก็ไปทานข้าวที่บ้านข้าวเช้า แล้วก็ออกไปรับ ของน้องมิ้ว ไปรับของที่น้องมิ้วให้มาก็เป็นถ้วยกับแก้ว ที่โรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง แล้วก็มาที่ สี่แยกตาขันบ้านของน้องปูการดา ก็ไปรับชามรับจานของที่จะให้นำ ป้าตากับคุณลุงแดงนำไปถวาย พระที่วัดเขาลอย ส่วนวันอาทิตย์นี่ก็จะไปที่ หลังอำเภอซอยเลยนะคุณแดง ทางไผ่สี นั่นแหละค่ะ แล้วก็นี่ป้าตากับคุณลุงแดงกำลังจะพาป้าตาไป
น้ำมัน
ทาน้ำมันนะคะ ที่
บ้านหมอเพิ่ม
บ้านหมอเบิ้มที่แกลงนะคะ เมื่อเช้านี้พอส่งป้าตากลับบ้านเสร็จเรียบร้อย คุณลุงแดงก็ ไป เอารถไปให้เขาดู ทำไมคะรถมันมีอาการไงคุณลุงแดง
ว่าทำไมมันสั่นๆแล้วปรากฏว่าเราเปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนอะไรหมดแล้วหวีเบอร์คลัตช์หมดแล้ว
ใช่
นี่ว่า มันก็เครื่องมันนานแล้วไงมันก็ ให้ลูกยางแท่นเครื่องมันก็อ่อนตัวบ้างอะไรเงี้ยมันก็ เครื่องก็สั่นๆ ถ้าจะให้ดีก็ต้องเปลี่ยนแท่นลูกยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ นี่เราดูแล้วลูกยางเรามันก็ยังไม่ถึงแต่ต้องเปลี่ยนอะมันยังใช้ได้อยู่ก็เลยไม่ได้เปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนก็รออีกหลายชั่วโมง ก็เลยยังไม่ต้องเปลี่ยน ว่างๆเปลี่ยน รถไม่เป็นไร แต่ถ้าขับเร็วๆถ้าขับไปแล้วมันก็ไม่สั่น
คือถ้าขับออกตัวเร็วหมายถึงขับไปเรื่อยๆเนี่ยไม่เป็นไร แต่เวลา
ตอนออกตัวใหม่ๆอ่ะมันจะสั่นหน่อยเพราะว่า คลัตช์มัน แน่นมันเหนียว มันใหม่อะ บอกแล้วบอกไม่ถูกอ่ะกับช่าง แต่เวลาขับไปเร็วแล้วไม่เป็นไรนิ่ง
ป้าตาหลับไปนะคะกลับมาทานยาแล้วก็ หลับไปคุณลุงแดงมาตอนไหนก็ไม่รู้
เปลี่ยนที่เปลี่ยนยางปัดน้ำฝนใหม่
อืม
มันจะอันบอกเปลี่ยนตรงรุ่นของมันเลยอันละ120บอกไม่ใช่สามอันเอาไป300ได้ไหมถ้าได้ก็ติดไม่ได้ก็
อันละ 120สามอัน300 อ๋อ
ยังไม่ อ่า บอกเขาไง
อ๋อ
เขาบอกอันละ120บอกของเราข้างหน้าสองข้างหลังหนึ่งสามอัน
อ๋อ
ก็360บอกไม่ใช่ ถ้าติดสามอันเนี่ย300ติดได้ไหมถ้าติดได้ก็ติดถ้าติดไม่ได้ก็ยังไม่ติด ได้
เอ้ย
ได้เขาก็ติด
อืม
อันนี้เป็นการต่ออ่ะ
ต้นทุนเขาก็มาเส้นละ80อ่ะ
40-50 บาทเองไม่ต้องนะ เราเปลี่ยนเฉพาะยางอย่างเดียวเราไม่ได้เปลี่ยนแกนขายังดีอยู่ ขาของมอสนั่นเนี่ย มีอะไรเยอะ
แล้วก็ เอาค่ารอนะ
อ่า
วันนี้ใช้เส้น
36
36นะคะ สุขุมวิท36
ไม่ใช่ป่ะสามสุขุมวิทมันเส้นนู้นไม่ใช่อันนี้ก็สุขุมวิทนะ
อันนี้สายมาค่ายบ้านบึง
ไม่ใช่สายนู้นอ่ะ36
แต่ว่า
36ไฟ
ใช่
จริงๆแล้ว36เก่ามันต้องผ่านตลาดระยองเลยนะ
อืม
สมัยก่อนนะผ่านหน้าวิทย์เนี่ย
เส้นสายสุขุมวิท
ผ่านหน้าโรงหนังเทพบันเทิงผ่าน โรงหนังระยองรามาผ่านออกไปนู่น ข้ามทาง ไปหน้าทางหลวงไปนั่นแหละสาย36เก่า
ก็ เมื่อเช้ารถก็ติดเนาะ เมื่อเช้าตอนเช้านะเส้นเนี้ยเส้นเกาะกอยแยกเกาะกอยอ่ะ
อ่า
ก็รถก็จะติดเพราะคนก็ไปทำงานกัน อ่า
วันนี้ก็พูดอะไรตัดแก้วนี่ไง
ระวังนะคะ เดี๋ยวนี้คนขับรถไม่ค่อย ก็ถือว่าเขามีประกันชั้นหนึ่งนะ มีอะไรก็ประกันจัดการ ก็ขับรถก็เลยเหมือนว่าไม่มีมารยาท แล้วโดยเฉพาะอะไร ปาดหน้าเนี่ย ใช่ไหมแล้วก็อะไรนะแซงกันแบบมั่วไปหมดเลย รถเราเก่าเราก็ต้องระวังมากกว่าเขาหน่อย แดดเปรี้ยงเลยนะ นะ
แล้วฝนตกมา
หน้าฝนนะเนี่ย แต่แดดแบบโอ้โห ข้างหน้าเราก็จะเป็นแยก IRPC ใช่ไหมคะ
ใช่ ซ้ายมือโรงเรียน ของ IRPC
ใหญ่ไหม เราต้องคอยดูนะคะ เพราะบางคนเขาก็ขับรถกันเกิน เราต้องดู เราต้องระวัง ระวังภัย ให้กับตัวของเราเอง เหมือนอย่างวันนี้ที่ป้าตาบอกว่า คนเรา เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ชอบสอนคนอื่น แต่เราไม่เคยเอา บทเรียนในชีวิตมาสอนตัวเราเองเลยอ่ะ คนส่วนใหญ่นะเป็นอย่างนี้จริงๆเลย คนถึงได้ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะว่าไม่เคยเอาบทเรียน มาสอนตัวเรา ถ้าเราสอนตัวเราได้เนี่ย เราจะมีชีวิตที่ดีนะ บอกไว้เลยแหละ ว่า เห็นแต่สอนแต่คนอื่นแนะนำคนอื่นอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ไม่เคยสอนตัวเราเองเลยดูดิ ว่าทำไมถึงทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เดินตรงนั้นทำไมถึงล้มบ่อยๆ เราต้องรู้ด้วยว่าเราเดินไปเหยียบตะไคร่น้ำหรือเปล่า ใช่ไหม หรือไม่ถ้าเรา สอนตัวเราเนี่ยเราก็จะเอาแปรงมาขัด ตรงที่มันลื่นแล้วลื่นอีกเนี่ย ไม่ให้มันลื่นไม่ให้เกิดตะไคร่จับ เนี่ยเท่ากับว่าเราสอนตัวเรา แต่นี่เพราะเราไม่เคยสอนตัวเราเองเราถึงเลือกล้มในที่ที่เดิมๆเขาถึงว่าล้มในที่ที่แบบเดิมเหตุการณ์แบบเดิม เพียงแต่เปลี่ยนตัวเล่นตัวละคร ตัวพระเอกนางเอก ใช่ไหมแล้วก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าเราสอนตัวเองเอาบทเรียนในอดีตมาสอนตัวเราเองเนี่ย เราจะมีวิถีชีวิตที่ดี อันเนี้ย ไม่ได้บอกใครนะบอกตัวเราเองเนี่ย ให้จำไว้ ป้าตาเนี่ยถือหลักอยู่อย่างนะคะ ไม่ทำผิด ซ้ำซาก คนเราแล้วก็ให้โอกาสคน3 ครั้ง คนเราถ้าทำความผิดเกิน3 ครั้งเนี่ยดีไหมคุณแดง
ไม่ดีครับ
ไม่ดีนะคะ <laughs> เหมือนนักโทษอ่ะ ถ้าติดคุกเกิน3 ครั้งเนี่ย ครั้งที่1ที่2เนี่ยพอครั้งที่3เนี่ยศาลน่ะจะพิจารณา
ประหารชีวิต
ขั้นสูงสุดนะ คือจะไม่มีการลดหย่อนนะขั้นแรกนี่อาจจะ ลดหย่อนให้นะเพราะถือว่าเป็นความผิดที่ เป็นความผิดครั้งแรกใช่ไหม แต่พอครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยโทษจะหนักขึ้นนะก็เลยบอกว่าเนี่ยอย่าทำผิดซ้ำซากเกิดเป็นคนเนี่ย เดี๋ยวนี้ตรงนี้ไม่ติดไฟแดงนานแล้วนะ ก่อนตรงเนี้ยตรงอะไรนะแยกตะพงใช่ไหม
อ่า เอาก่อนถนน
เห็นพระใหญ่ไหมคะ สาธุ วัดตะพงนอก <coughs> ป้าตาเรียกพระ ว่านี่เรียกว่าพระองค์ใหญ่พระองค์ใหญ่ ก็จะติดแค่ไฟแดงตรงเนี้ย ตรงสี่แยกนะ สี่แยก ตากับคุณลุงแดงก็ปิดคลิป วันนี้ตรงสี่แยก ตะพงก็แล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวป้าตาก็จะไป จะงีบซะหน่อยเพราะว่าป้าตาทานยา แล้วก็เหมือนจะหลับ เอาละค่ะ รักเราสองคน ป้าตากับคุณลุงแดงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะคะวันนี้400คนแล้วนะ แล้วก็ลองดูสิคะว่าในแต่ละคลิปเนี่ยใครที่ส่งข้อความมาในท้ายของคลิป YouTube เดี๋ยวป้าตาจะจัดส่งเสื้อไปให้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรของกำนันใจ แทนความขอบคุณ สำหรับวันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงก็ลาไปก่อนนะคะเส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ